กองไม้บักมี
กลองมาแล้วครับ นี่คือกลองนะพี่น้อง ทั้งกลองทั้งระฆัง โอ้ คัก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 
นี่ไงเดี๋ยวนี้
เสียงกลองเพล โอ้ มาเป็นชุดเลยตัวนี้ครับ
มาทั้งชุด
ทั้ง โอ้ ทั้งอันนี้
เออ อันปัวนะ อันเขียนชื่อได้ ผู้เขียนชื่อเลย
เออ เขียนชื่อ
เขียนชื่อหยังล่ะครับ
เขียนชื่อ
เขียนแม่ครูน่ะใส่
โอ้
ยาอยู่สิมาสั่น
ผู้จะตีบ้างแต่ตีบ้าง สาธุ
มันเป็นไม้ขนุน
ไม้ขนุน
สองกองซะหน่อยท่านผู้ชม
สองกอง เออ สองกอง
ใหญ่คักเลยปู่
ไม้ขนุนติปู่ โอ้ เพิ่นเอาไม้อันนี้ติมาเฮ็ดส่วนมาก
เออ มันแพงมาใหม่
โอ้
อันซุ้มมันอยู่ร้านน้ำมะขามมันเครื่องเดียวนี่แหละ
อ๋อ มันคือว่าจากนี้
ไม่ น้อย อันนี้ยาว
อันนี้มันยาว มัน
อันนี้มันแก่มาส่งเลย
ไม้ท่อนเดียวบ่ปู่
ไม้ท่อนเดียว
โอ้ เป็นไม้ท่อนเดียว
แม่น
หายากพร้อมเด้นี่เนาะ
จะมาส่งเองเลย
ฟังเอา
จะมาส่ง
ถ้าคุณว่า ถ้าส่งได้บ่เนี่ย
เขามาขาย เขามาตั้งแต่เดือนกุมภา เขาเมียบ่ได้
ไม่ได้ที่วัด
อยู่วัด โทรไปอยู่สกลเนี่ย เอามาให้ได้มา มาเอาเครื่องทางก็ได้ดอก
ทางก็มา
ก็คือเป็นไม้ท่อนเดียวเนาะปู่
ไม้ท่อนเดียวเลย
โอ้ เฉพาะนั่นเนาะ ไม้บักมี่
ที่ฮอด 40,000 ออกมาข่อยหมดไปสารมูล
อ๋อ ชุด
โอ้ เป็นชุดเลยครับ ทั้งฆ้องทั้งระฆัง
มาได้เป็นชุด
ทั้งฆ้องทั้งระฆัง
ทั้งฆ้องทั้งระฆังทั้งกลอง
ทั้งกลอง
ตีสามเทื่อ เฮงรวยสามที
โอ้ ครับผม
สาธุค่ะ มาครบเป็นชุดเลยปู่ว่า
มาเป็นชุด
เป็นชุด
ระฆังก็มี
เอาเขียนเลยเด้อ เขียนแม่
เขียนบ่ทันได้ บ่ทันเอาเขียนมือมา
เออ ครับว่าถ้าเขาเขียนเป็นคนเขียน
เอามาอยู่มา
ของดี ของดี
ผมมันก็มากกลางละปู่เอ้ย
จังใดก็ปู่
นี่ล่ะ ถวายเพิ่มเติมปูว่านะปูเพราะว่าใจวันจะมาเพิ่มอีกปู
เอาเงินเอา เงินแต่ลูกศิษย์ลูกหาของผู้ออกผู้เดียวด้วยในประเทศไทยเลย คือมันคือหลายบ่อน อันเอากวางมาเลย ก็เห็น กวางนี่ก็มีแม่อย่านางเลยครับ
นะ
กองก็ได้
มีแม่อย่านางที่อย่างนี้ครับ
อื
ยางไปออกมาผู้งามงามแล้วบอกนี่แหละ
ม
แล้วมาบอกเลย
แต่พูดถึงกวางซับหัวมันด้วยว่า
โอ้
ก็บอกเลยที่ปูโอ้คือเขาเตี้ย
แม่
ผมมีกวางนี่เป็น
กองก็มีแม่ย่านางนะคะ
แม่ย่านางกอง
เออนี่จะหนุนหนุน
โอ้แม่อันแม่ขนุน
ไม่ผมมี
หนุน
โอ้
หนุนโยโยไปเลย
แม่ย่านางเพิ่นมาพร้อม
มีนางมาก่อน
โอ้ครับผม
เอาไว้เราไปพูดเขียนอะไร
อันนี้เขาจะไม่เฮ็ดสังฆทานคือพระเอก แม่ปูเราทวงว่าเฮ็ดสังฆทานมันบ่เด้อ
มันสีเลย
อันนี้ก็เป็นสีเลยปู
สี ครับเอาที่เอง
เออนะคะปัจจัยที่ใส่ก็ใส่ไว้น้ำแดง ใส่ถวายทำกัน ถวายผ้าไตร
เป็นทหารเอกแล้วอีกคนนึง บ่เลย เอาผู้เฒ่าไปจับเป็นเลย
ถวายปู
แต่ที่เลยไม่เห็น
อย่าตัวอย่าทั่วไปวะ
โอ้โห
เรื่อยเรื่อย อันนี้นั่น
สุดไงไฟกับพี่เลย
ส่วนใหญ่ไฟกับพี่เนาะว่าธรรมดาเด้
มาครบชุด
เพิ่นขอเพิ่น เพิ่นรับข้าว
ลืมซื้อแม็กไป
เรือใส่ตัวที่กู
โอ้
ขอแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสกเคกามิจารุเปคิริสิขรตเต กันตาลิเค วิมาเน ทีเประเท กะคาเม ตลุวนาคหะเนเอหาวทุ หิเกเต ภุมายันตุเทวาสรทาววิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติสันตาสันติเกยังโมนิโลลาวจนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนากาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนากาโลอายัมปทัน ตา เทพบุตรทั้ง8ทิศเทพดาทั้ง8ทิศอันสิงสถิตอยู่ทิศบูรพา อาคเนทักษิณหรดีปัจฉิมพยัพอุดรอีสาน เหาะลงมาสิงสถิตอยู่สถานที่นี้พร้อมด้วยนาคานักขุราชทั้งหลาย16สั้นฟ้าสีผาเส้นดินสี่โลกธาตุนี้ รวมตัวมาเป็นสักขีพยานพร้อมอนุโมทนาสาธุการในการทำบุญ คือมื้อนี้แม่ครูหอมหวนพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ของเพิ่นเพิ่นก็มีจิตใจอันเป็นกุศล คือวัดป่าบ้านมืดนี่เป็นหลักของเพิ่นที่เพิ่นได้สร้างได้แปลงฉะนั้นขอให้เทพไทยเทวาอินทร์พรหมยมราชเจ้าทั้งหลายผู้มีหูแก้วตาทิพย์นำข่าวสารอันนี้ไปเล่าประกาศบอกเทพไทยเทวาอินทร์พรหมยมราชเจ้าทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้รู้ผู้เห็นผู้เบิกผู้บานและผู้รู้สมบัติพัสถานของพญานาคผู้รู้สมบัติพัสถานของพญาครุฑผู้รู้สมบัติพัสถานของเทพไทยเทวาเป็นพรหมเป็นอินทร์เนี่ยก็ตามแต่เพราะว่าลูกเต้าลูกหลานขอสร้างขอแปลงให้ได้สืบไปใหญ่เพิ่นบกใหญ่เพิ่นบางเพิ่นก็เป็นคนผู้สร้างผู้แปลงเงินบาทใดสลึงใดเพิ่นก็สร้างหมดเพิ่นบ่ได้เก็บไว้ในตัวหนึ่งในโลกแล้วก็มีนี่ฉะนั้นก็ขอเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอฝากขอฝังลูกเต้าลูกหลานศิษยานุศิษย์เพิ่นไว้ มหาเฮงมื้อนี้ก็ฝากเพิ่นไว้นำแด ถึงแล้วที่หนึ่งเพิ่นก็สิเอาเมียน้อยอยู่ดอก
อืม
ไม่รู้หอมหวนพร้อมด้วยลูกๆหลานๆศิษยานุศิษย์ประสบแต่ความสุขความเจริญความปีความเพียรนี่ก็มีน้ำมีนั่นมาคือกันยังบ่แล้วไม่ตีของเพี้ยนบอกเทพไทยเทวาฉะนั้นแม่หอมหวนก็ซื้อของเพี้ยนพร้อมด้วยข้องอากาศละครั้งเสียงให้เพิ่นดังกันว่านคือเก่าให้เพิ่นนักซื้อเสียงเพิ่นได้ดังกันวัดไปคือเก่าเพราะว่าเพิ่นเอาเป็นชุดไปเลย ฉะนั้นก็ขอให้เทพไทยเทวาที่ยมราชเจ้าทั้งหลายนำสื่อน้ำเสียงไปเขียนไว้บนก็ดีบนสวรรค์ก็ดีบนฟ้าก็ดีบนทางสามแพร่งก็ดีหรือไปปิดทั้งเขาและโลกเทียมเปรตทุกนั้นได้เห็นได้เอาตัวอย่างเป็นได้พ้นทุกข์พ้นยากพ้นทุกข์พ้นโศกขอให้แม่ครูหวนพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ประสงค์ได้ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขะภละสีไป ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคาลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยะถามณิโสติลโสยะถาสพพิติโย วิวันสันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีขีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยัสวัตโก ภาลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกโลกวิยาวิลาโสกาสัตตุจุปัตถวาเนการตลายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยสีติทานังลาพังโสทีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังวุธิจยสวาสตวัสสะจะอายุจะสีวาสีธิภวตุเตโพตุสาปมังคลังลักขันตุสาปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภาวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ
เมื่อกี้ไปหาปูปูว่าได้กว่าค่ะแม่ครู
ฮะโอ้อันนี้บอกของดีเลย
ของดี
ของดี
ของดีแม่ย่านางแล้วว่ามันคิดหลายจังได้ก็บ่จัก
เออ
แม่ยานางอ่ะ
ก็ได้ไปเอาของมาแล้วว่า
แม่ยานางหมายถึงแม่ยานางกอง
แม่ยานางกอง
สร้างของกับแม่นี่แม่ย่านางเด้อแล้วว่า
โอ้
เราเพิ่นเขียนไว้ให้อยู่
ไม้ขนุนไม้ขนุนที่เพิ่นเฮ็ดกอง
ถ้าว่าบอกให้มันถือเด้อบ่ถือระวังเด้อยองเด้อ
<laughs>
อันนี้คือหมายถึงแม่ยานางมากับกอง
ค่ะแม่ย่านางมากับกองเราไปเขา
อืม
ในนิมิตฝันเล่าเลยเขียนให้ว่าซั่น
อืม
อืม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ รถมีตัวนี้แหละว่าซั่นมึงเด้อ
โอ
อืม้
แม่ย่านางกองก็มีบ่ได้แท้แล้วว่า
ปาโท
มาตัวเก่าเนาะแม่ครู
เออไม่ขนุนนี่แม่
มาตรงกันคักแท้ ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
แม่นบ่
ทะเบียนรถคันเดิมคันเก่า
เออ
17อ่ะ
ปูตาว่าจะลืม17นี่ก็เป็นป้ายใหม่
เออ17เนี่ยเห็นบ่517 517713แม่นบ่เนี่ย
อันนี้คือแม่ยานางกองเนาะค่ะเนาะ
เออแม่ย่านางอันนี้แม่ย่านางปูว่ามาบอกเราเมื่อคืนนี่ เอามาเมื่อวานเนี่ยได้ครบชุดเลย
อืม ค่ะ
ได้เครื่องระฆังได้เครื่องกลองได้เครื่องอิหยังก่อนเขา
517713
เออได้เครื่องกลองเครื่องกลองครบเซตเลย
566
ตอนแรกว่ามันจะกว่างเนาะค่ะแม่ครู
ค่ะว่าแต่กล่องมันนี้บ่พอแม่ครู่ก็เลยได้มาเพิ่มเติมให้ปูอีกแล้วก็
ค่ะ
อันนี้ก็ ถือราคาก็สูงเติบอยู่
ค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะก็บ่ทันพอดอกค่ะหอระฆังเพิ่นก็มีผู้ร่วมมานำค่ะ
ให้สร้างเพิ่นมาประเมินแล้วเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นมาคำนวณแล้วเพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดแล้วล่ะค่ะ
ครับผม เพิ่นเอาแบบ
เริ่มเฮ็ดเร็วๆนี่แหละค่ะมื้ออื่นนี่แหละ
อืมอืม
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
อืมนะครับเนาะเอา
ได้อย่างสวยงามแบบนี้
แม่ยานางกอง
แม่ย่านางกองก็มีปู่อย่ามาหาตัวกันเด้อแล้วว่า
อืม
อืมแคปหน้าจอนะครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอค่ะ
นี่ล่ะเอาแคปหน้าจอเพิ่น
อืม
อย่าลืมถ่ายหน้าต่างงามให้เพิ่นได้เด้อปู่
อ๋อ
ปู่เราเห็นตา
<laughs>
ปู่เราเห็นตามีตามกันท่าสีเสื้อค่ะมันก็
โอ้ โอ้หน้าต่างก็ได้
อ๋อข้าง บ้านหนึ่ง ค่ะ
บานหน้าต่าง
สามีตาสีเซ่เลย
<laughs>
วันก็
เห็นบานหน้าต่างสิเนี่ย
หน้าต่างก็
บาดตาเนี่ย
รับลมรับลม
รับลมโซ่
รับลมช่วย
รับลมโซ่
ผุหลายแล้วตัวนี้
ปูว่าปู
ปวกจ๋อนะครับเนาะ
ปูก็บ่มีปัญญาเฮ็ดแล้วว่า
ได้บูรณะไหม
ปวกจ๋อ
ซั่นก็ แม่ครูบ่มาซอยก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะว่า
อืม
ก็สิเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะนี่คือกันเฮ็ดตามมีตามเกิดแล้วว่า
ครับผม
ต้องบุญไปน้ำกันนะคะเนาะแอดมินจะกราบอนุโมทนาสาธุกับ สายบุญทุกๆท่าน
นะครับเนาะเอาแคปหน้าจอไว้อันนี้ก็เป็นแม่ย่านางกล่อง ที่เพิ่นมากับกล่องแม่ขนุนเนาะครับเนาะ เพิ่นมาให้ เขานิมิตฝันปู เททองนะครับเด้อ เอาครับผมเอาเห็นชัดแคปหน้าจอไว้ครับผมเนาะ เอา เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ นะครับเนาะมักบ่มักชอบบ่ชอบ กะ รับชมรับฟังอย่างมีสติครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ เอาโศกๆมันๆลำๆรวยๆครับผม นะครับเนาะ เอาครับผมสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุพุทธัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ พากันไปวัด ไปบ้องกองเพ่ง
กองเพียน
ไปเบิ้งพระข้างใหม่ เออ อาทิตย์เท่าปฏิเท่ามีทั้งกอง มีทั้งคอง มีทั้งระฆัง
ระฆัง
ระฆังดังกอง
รับข้างดังกังว่านเนาะปู
พี่น้องเอ้ย มาร่ำมวนแถว่าฉัน
อืม
คันบ่
เอามาทำให้ขันกระไร
คันไม่ได้
เสียร่ำก็ฉันติ
ยังว่าอยู่ ล่ำก่อนเนาะปู
อืม
ปวดหลายเนาะ
เออ
จะเห็นระฆังดังกอง
ดีใจเนาะปู
อืม
เมื่อไหนเมื่อไหนปาทิเธอ มีเสียงกองเสียงคอง
ห้อง
เสียงกองเสียงระฆัง
ค่ะ
เสียงระฆังดังกอง พี่น้องเอ้ยนั่นเห็นว่ามารับเป็น ขาดจ้างอย่าขาดหมอแค้น
เอ้ยขาดอีกแล้ว
โอ้
ขาดแต่หมอแค้น
ขาดหมอแค่อีกแล้ว
พระสิทักทาร่ำใช่อยู่ดิ เขาก็สิทักทาร่ำเขาก็สิเป่าแค้นมันบอกเอาแค้นผู้ชายเด้อของพอนั่นน่ะ
อื
แค่ผู้ใส่นะปู
ม
เอาแค้นผู้ชายมาเป่าเป่าแล้วพอก็สิว่าเสียงระฆังดังกอง ป้าพี่น้องเอ้ย เก้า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 เอามาลองว่าจังซั่นดีกว่า
<laughs> อ้าว
มามันโหแล้วเนาะเนาะ
คือว่าจัดปู
อ
พ่อกับว่าไปเจ้าทีเนาะ
ื ม
พ่อหลงเนาะ
เขียนแล้วแค่เลย
เช้าแล้วครับก็สีดังเก้าชั้น
โอ้มันดังเก้า
พระว่าจังทัน โอละนอเก้าชั้นถัดตัวมันจังถึงแล้ว
อืม อืม
โอละนอ เก้าเก้า เขาก็ว่าจังทัน อันนี้เสียงระฆังดังกองเก้า เก้า ว่าจังสี่ได้อีนั่งสองพัน ได้เงินบ่
ได้ยิน
รางวัลบ่ล่ะ
ได้พอ สุพรนั่นบ่ได้ไปหาพ่อจักเทื่อขึ้นฮอดเด้อ
เออคิดฮอดกับโอ๊ตเอาชัดตัว ว่าเห็นพ่อออกหูหูบ่ เขาเอาลง
กะเบิ่งอยู่แต่มันเบิ่งห่างๆเด้พ่อมันบ่เบิ่งที
ไปยับคือบางหางไปยับคือบางหางคือบางทีที
กะพ่อบ่ออกจักเทื่อจะไปเบิ่งจังไดล่ะ
ผู้ใดว่าบ่ออกผู้ใดว่าบ่ออก ออกทุกมือเขาว่า การบ้านวันละหนึ่งหน้ากระดาษ
อืม
พ่อกำลังบอกคืออย่างนี้
เอาหน้าเดียวก็พอเถอะพ่อเอ้ยหลายหน้าหลายมันวิน
เอาเขียนเป็นวันเป็นวันไว้ทันตัว มาคักว่าไงเนาะ ป้ามวนไปหาแท้เสียงคองเสียงกองเสียงละข้างกระดังก้อง มันกระมวนไปหาทันตัว เอาแค่มาเป่าใจแค่มวนหลาย
อืม
หูจักว่า
พอ ละครั้ง พอละครั้งมันดังจังไหนมื้อนี่
เสียงละข้างบอกเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำมะพร้าวก่อน เสียงละข้างมาทีสั่งมวนคักมวนนะถาเบิ้งถาเบิ้งถาเบิ้งกินน้ำมะพร้าวกันเนาะ
อืม
ก่อนอื่นก็ที่ไปที่มาก็ที่ออกเอ้ยเผยว่าจ่าเดี๋ยวพ่อกินน้ำมะพร้าวสักก่อน
<laughs> เออ
ไม่มีหก
อื
อืม
ติดจังได้กับไม่มีหก
ม ย้ำอีกแล้วครับ
แถวว่างมาได้กับไม่มีหก
อืม
หูจักวะ ไม่มีหกดอกอีนั่งสองพัน อย่าคิดว่าพ่อแถวว่างติดน้ำมะพร้าวมากะทิหกออกมดมาทันบ่หกเมื่อเป็นบ่หกแน่แน่นอน
วันนี้
พญานาคเจ็ดแสนสององค์ กำลังไปเบิ้งไปเบิ้งแล้วเมื่อนี่เต็ดเขากำลังสิติดเต็ดหูจักบ่
อืม
โอ้
เออเต็ดมีเราดิ เต็ดกำลังสิป้องกันยังวะ ปาที่ท้อใช้เต็ดเขามาถึงงานขักแต่อีนั่งเขาพร มาเบิ้งเด้อมาเบิ้งเด้อ
นั่นแหละพ่อเอ้ย พ่อ
อืม
ใส่กะใส่กะใส่เจ็ดทั้งสององค์เลยบอกพ่อ
ว่าจะใช้ทั้งสองทันตัว
อืม อืม
ขันบ่ใช้มันก็เดินทันตัว เออ แต่เจ้าไหนพญานาคว่าไม่เจ็บเป็นยังไง
<laughs>
ถือว่าเป็น
พ่อ
พญานาคหัวล้านบ่
อืม
พ่อเอาเจ็ดไว้ทางหน้าหรือเอาไว้ข้างหลังล่ะพ่อ
เจ็บก็ต้องเอาไว้ข้างหลังสิจ้ะ มาขัดมาแน่เจ็บก็ต้องเอาไว้ข้างหลัง เจ็บเอาไว้ข้างหลังเออมันจังมาห้อนแดด คัดเอาเจ็ดลบในว่าไรที่เจ็ดเอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลัง
เออ โอ้
พญานาคเจ็ดเสียนสององค์ องค์แรกก็ไม่เจ็ด องค์ที่สองก็ องค์ที่สองได้เฝ้าเฮ็ดทอง
เอา
เจ็ดมันมาท่านแล้ว
โอ้เฮ็ดบ่ทัน
ให้เจ็ดองค์เดียวสักอันแต่ว่า
ครับผม
ได้ได้ได้พ่อ
เออ เออพอว่าพอเบิ่งแล้ว เจ็ด เจ็ดมันคือยกข้างขวามึง เออยกขวามึง
ค่ะ
เจ็ดยกขวามึงเด้อ อยู่ทางขวามืออยู่ทางขวามือเอาเจ็ด
เจ็ดเจ็ดอยู่ขวา
อืม
เฮ็ดองค์เดียวสักอันเอาเจ็ดน่ะ
ค่ะ
องค์ที่สองจะเฝ้าเขาเฮ็ดว่าท่านแล้วเจ็ดองค์ที่สองว่าท่านแล้วแล้วจะองค์ที่แรก ไม่เจ็ดยก
เฮ็ดกะเฮ็ดองค์เฮ็ดกะเฮ็ดองค์เดียวก่อนแต่พอเฮ็ดองค์เดียวติ
เออเอาเจ็ดเฮ็ดองค์เดียวสักกันเพราะว่าเขาเฮ็ดว่าท่านกันแบบนี้ เออเจ็ดน่ะ
จ้า
เฮ็ดองค์เดียวสักกัน
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ17ครับผมตรงกันคักแน่กับปูเททองนะครับเนาะปูเททองก็ให้517ปู ตาเฮาก็ให้17สร้างใส่เกตเกตเดี่ยวก่อนนะครับเนาะแล้วก็ ตรงกันเด้อครับเด้อกับ หกบ่มีแต่ว่า ปูเททองเพิ่นให้มาเป็น566แต่ว่าปูตาเฮามี99นะครับเด้อ เอาตัวเดียวกันครับกลับหัวกลับหางลงเนาะครับเนาะ เอาผู้ใดคาใจผู้ใดบ่ทันเข้าใจก็ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ มักชอบกับ พิจารณาเบิ่งคันบ่มักคันบ่ชอบก็ผ่านสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อย้ำเตือนให้อีกทีครับผมสวัสดี